สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำความสะอาดเฟืองบดและเปลี่ยนเฟืองบดของ Santos ศูนย์หนึ่ง Barista นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีโอเคบล็อกเบอร์สิบนะครับ blower แล้วก็ประแจดาวหกแฉกนะครับ แล้วก็ประแจปากเลื่อน ไขควงปากแบน แล้วก็แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้แล้ว ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องรู้ว่ามีน็อตอยู่ตรงไหนบ้าง ก็คือหนึ่งตรงนี้นะครับ นี้ สองด้านบน แล้วก็ สามคือตรงนี้ ครับ มีสามจุดนะครับ มาเริ่มกันเลย ถอดโถบดออกก่อนนะครับ อ่ะไปเก็บไว้ แล้วก็ใช้บล็อกนะครับ นี่ ตัวบนนี้เราจะใช้บล็อกไม่ได้นะ เพราะว่า มันจะติดตัว คอของมัน เราจะใช้เป็นประแจปากเลื่อนแทน โอเค ตัวน็อตเราก็หาภาชนะใส่เอาไว้ โอเค พอถอดครบสามจุดแล้วเราก็ ดึงออกมาได้เลย นี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นเฟือง สองที่ นี้ แล้วก็จะมีเศษผงกาแฟ ก็ใช้แปรง ปัดออกได้เลย ปัดตามฟันบดไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็รอบๆ โอเค ถ้ามันยังมีค้างอยู่แล้วแปรงเข้าไม่ถึงก็ใช้โบเวอร์ช่วยนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ สะอาดแล้ว ทีนี้มาดูวิธีเปลี่ยนเฟืองกันบ้างนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ ถอดนี้นะ น็อต สามตัวจะมีสามมุม โดยใช้นี่ประแจ ดาวหกแฉกที่เราเตรียมเอาไว้ ถ้ากาแฟมัน ค้างติดค้างเยอะที่เฟืองนะครับมันก็จะไขออกมายากนิดนึง พอเอาน็อตออกมาครบสามตัวนะครับแล้วก็เอาเฟืองออกมาได้เลย นี่ นี่นะครับแล้วก็เอาเฟืองตัวใหม่ ใส่เข้าไปคืน ได้เลย อันนี้สมมุตินะว่าเป็นเฟืองตัวใหม่ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ น็อตสามตัวเหมือนกัน โอเคถอดครบสามตัวแล้วก็ เหมือนเดิมครับถอดมาได้เลย แล้วก็เป็นตัวใหม่ใส่เข้าไปแทน นะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนเฟืองเรียบร้อยนะครับเราก็ใส่เข้าไปคืนเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ขั้นตอนก็เหมือนกับตอนที่เรา ถอดออกมาเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้ ทำเองที่บ้านได้เลยนะครับ